ชีวิตของคุณคือหมายเลขสามมาฟังกันค่ะกล้าหาญนักสู้นักลบอะค่ะคือเกิดมาเป็นจริงๆแล้วอะค่ะพื้นดวงจะต้องเป็นคนที่ทํางานเยอะๆแบบต่อสู้กับชีวิตอะค่ะหรือต้องแบบเข้มข้นคือถ้าคุณไม่เข้มข้นคุณไม่สําเร็จอะถ้าคุณไม่ไม่แบบถึงที่สุดคุณจะสําเร็จไม่ได้เลยนะหมายเลขสามนี่คือต้องข้นสุดอะคือต้องข้นกับชีวิตต้องเข้มกับชีวิตต้องแกล่งอย่างนี้ค่ะคนหมายเลขสามนะเพราะว่า คุณ่ะไปตกดวงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนักสู้แข่งขันท้าทายไม่ยอมแพ้คุณอุ้ยนะคนหมายเลขสามสำเร็จค่ะแต่เหนื่อยคุ้มไหมคุ้มฟังนะคะคนหมายเลขสามอะสำเร็จยากแต่สำเร็จสำเร็จแต่จะเหนื่อยเหนื่อยแต่คุ้มฟังนะคะคือคนหมายเลขสามเป็นแบบนี้เลย จะมาง่ายๆสบายๆเหมือนคนเล็กอื่นไม่ได้นะคะจะมาแบบว่ามีสเสน่ห์ไม่มีคนหมายเลขสามไม่มีสเสน่ห์เลยนะคะเออฟังนะคนุณคนหมายเลขสามไม่มีสเสน่ห์ทำเอาเองอยากมีสเสน่ห์ก็แต่งสวยเอาเองอยากมีสเสน่ห์ก็ต้องเติมแต่งเอาเองนะเพราะว่าคนหมายเลขสามค่อนข้างจะมันจะมีความห้าวหาญในตัวค่ะมันจะมีคล้ายๆแบบความ ความแมนในตัวความบอยในตัวความอะไรในตัวโดยอัตโนมัติคะะ่ะบางทีคุณดูสวยนะแต่คุณดูดูเกลี้ยกลาดดูแบบโอ้ยไม่ค่อยผู้ชายไม่กล้าจีบอะไรแบบนี้ค่ะเข้าใจเนาะคนหมายเลขสามจะมีบุคลิกที่เกิดมาแล้วเป็นแบบนั้นสวยหรือไม่สวยหรือว่าสวยมากหรือว่าไม่สวยเลยก็ตามคุณจะมีความดุอยู่ในตัวนะคนหมายเลขสามมันจะมีเองคะะ่ะแล้วคุณก็พยายามเวลาอยู่ในครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับพ่อแม่ คนหมายเลขสามต้องลดอารมณ์ความเกลี้ยกล่อมลงนะคะต้องลดอารมณ์ต้องใช้รอยยิ้มในการช่วยให้คนแบบเพราะคนหมายเลขสามนี้ดวงนี้ไม่ได้เป็นที่รักเลยนะคะเออจะบอกว่าไม่ได้ดวงแบบไม่ได้แบบว่าเป็นที่รักอะไรแบบนี้เท่าไหร่นกคะแต่คุณมีได้วยม่นะคะ,นะ,ค,ะคนหมายเลขสามคุณฟังไว้นะคะคุณโชคดีด้วยสามคุณเป็นคนเก่งที่ตัวคุณเองคือใครไม่ช่วยคุณทําได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สําเร็จแต่มันคือบทเรียนนะคะที่จะทําให้คุณไปทําบทต่อไปได้เข้มแข็งมากขึ้นคือคุณจะเป็นแบบนี้ คือเออทำไมทำแบน,นี้ก็ไม่สําเร็จทำาบบนี้ก็ล้มทำาบบนี้ก็ไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลยคุณไม่ต้องกลัวค่ะเพราะดวงคุณมันตกเหนื่อยนะคะมันเป็นดวงนักสู้มันเป็นดวงที่บอกว่าไม่งอคนนะคะเออคนหมายเลขสามคะ่ะเออนิดนึงยาตื้อยาตื้อะคะอยวกะยาตื้อทาตัวสวยอ่อนหวานนิดนึงไม่ต้องขาขาเพราะคุณทําแล้วมันขัดแยง้งนะคนหมายเล 3, ขสามขาค่ะนี่โอโหขัดแยง้งสุดๆนะคะ ก็อเอาเท่าที่คุณทำได้แต่เชื่อ,อ,อมันคุ้มนะมันคุ้ม